โอมชานติ วันนี้วันที่เก้าเดือนสิงหาคมปีสองพันยี่สิบสองเราจะฟังสาระของเมอร์ลีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวานพ่อที่แสนหวานได้มาที่จะเอาลูกออกไปจากโลกที่ขมขื่นนี้แล้วทำลูกนั้นให้อ่อนหวานเพราะฉะนั้นจงอ่อนหวานมากๆคำถามของเมอร์ลีในวันนี้ทำไมลูกๆไม่ชอบโลกเก่านี้ คำตอบเพราะโลกนี้นั้นได้ เป็นก้นบึ้งของนรกอย่างสุดซึ้งทุกคนภายในโลกนั้นอยู่อย่างขมขื่น คนที่ไม่บริสุทธิ์ก็จะถูกเรียกว่าขมขื่นพวกเขาทุกคนตะเกียกตะกายอยู่ในแม่น้ำยาพิษ และนี่แหละทำไมลูกจึงไม่ชอบมัน คำถามที่สอง ผู้คนนั้นทำผิดสองอย่างในคำถามหนึ่งที่พวกเขาถาม แล้วคำถามนั้นคืออะไรแล้วความผิดนั้นคืออะไร คำตอบผู้คนถามว่า จิตใจของฉันนั้นจะสามารถ เต็มไปด้วยความสงบได้อย่างไรนี่คือความผิดอันแรกเพราะ เขานั้นจะสามารถได้รับความสงบได้อย่างไรจนกระทั่งดวงญาณนั้นได้แยกห่างออกมาจากร่างของเขาแล้ว ความผิดที่สองที่พวกเขาทำก็คือเมื่อพวกเขาพูดว่าพระเจ้านั้นมีหลายรูปแบบและอยู่ทุกหนแห่ง ถ้าพระเจ้าอยู่ทุกหนแห่งแล้วใครล่ะที่ต้องการความสงบแล้วใครล่ะสามารถให้ความสงบนั้นได้ ความสงบ พระเจ้าเท่านั้นที่จะสามารถให้ได้นี่คือสองความผิดและคำถามหนึ่ง สาระของคุณธรรมในวันนี้จุดแรก ให้อยู่ในการจดจำของพ่อและรับประทานอาหารที่บริสุทธิ์ จงเอาการระมัดระวังอย่างใหญ่ยิ่งเกี่ยวกับสิ่งใดๆที่ไม่บริสุทธิ์ ให้ทำตามมาม่าและบาบาแล้วเพียรพยายามที่จะกลับมาบริสุทธิ์ จุดที่สองนั้น ให้ตื่นขึ้นมาในตอนเช้าตรู่แล้วก็จดจำบาบาพ่อแสนหวานและอาณาจักรที่แสนหวานให้สะสางบัญชีกรรมของลูกทั้งหมดในเวลานี้ของการสะสางด้วยการจดจำของพ่อ บาบาบอกว่าสะสางบัญชีกรรมของลูกทั้งหมดในเวลานี้ของการสะสางด้วยการจดจำของพ่อ พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ขอให้ลูกนั้นทำงานทั้งหลาย ด้วยสภาพที่ไร้ความกังวลของลูกบนพื้นฐานของการสัมผัสที่สูงส่งแล้วจงมาเป็นตัวแห่งความสำเร็จซ้ำ ขอให้ลูกทำงานทั้งหลายด้วยสภาพที่ไร้ความกังวลบนพื้นฐานของการสัมผัสที่สูงส่งแล้วจงมาเป็นตัวแห่งความสำเร็จ ในขณะทำงานต่างๆถ้าลูกนั้นมีสำนึกรู้อยู่เสมอว่าบาบาซีเนียร์นั้นกำลังนั่งอยู่ที่นี่ state ของลูกนั้นก็จะอยู่อย่างไร้ความกังวลตลอดเวลาการมีสภาพที่ไร้ความกังวลก็คือการมีอำนาจปกครองที่ยิ่งใหญ่ทั้งหมด วันนี้ทั้งหมดนั้นเป็นจักรพรรดิของความกังวลในขณะที่ลูกๆนั้นเป็นจักรพรรดิแห่งความไร้กังวล ผู้ที่กังวลไม่สามารถได้รับความสำเร็จได้เพราะพวกเขาสูญเสียเวลาเขาและพลังงานเขาในความกังวล ต่อมาพวกเขาก็สูญเสียงานอะไรก็ตามที่พวกเขาทำ อย่างไรก็ตามลูกอยู่อย่างไร้ความกังวลและนี่แหละทำไมลูกจึงมีการสัมผัสที่สูงส่งในเวลาที่ถูกต้องและได้รับความสำเร็จในงานรับใช้ที่ลูกทำ คติพจน์ทุกความคิด และ วินาทีของดวงญาณผู้ที่เป็นตัวแห่งความรู้นั้นจะเต็มไปด้วยความ เต็มไปด้วยพลัง ทุกความคิดและทุกวินาทีของดวงญาณผู้ที่เป็นตัวของความรู้นั้นจะอยู่อย่างเต็มไปด้วยพลังอัจฉะโอมชาน